ร่วมค้นโดย วิวัฒตคลินิก คลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ Principal Healthcare
กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความหลากหลายที่เติบโตขึ้นจากรากฐานของชุมชนอันเข้มแข็งเมื่อในอดีตครับและนอกจากนี้กรุงเทพก็ยังเป็นเมืองแห่งสายน้ำที่นอกจากจะมีแม่น้ำสายใหญ่แต่ยังเต็มไปด้วยลำคลองเล็กลัดเลาะไปตามชุมชนมากมายอีกด้วยครับและสายน้ำเหล่านั้นในวันนี้ทำให้เกิดการสำรวจของผมในวันนี้นั่นเองครับ แต่คำถามก็คือแล้วทำไมผมถึงพาทุกคนมาที่ท่าเรือวัดไซนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพามานั่งเรือไฟฟ้าที่มีผู้คนจองกันเป็นเดือนบางทีข้ามไปเป็นปีเลยครับวันนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากพี่ซันกัปตันเรือสุขสำราญเรือไฟฟ้าหนึ่งเดียวในท่าเรือวัดไซแห่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่รู้จักเรือไฟฟ้าสุขสำราญไหมครับ ไม่รู้จักครับแม่สวัสดีครับแม่รู้จักเรือไฟฟ้าสุขสำราญไหมแม่
ไม่รู้จักอะแต่รู้จักแต่เธออะ
ทำไมอ่ะ
เอาถุง ฉันหนึ่งเลยลูก
ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือวัดไซแล้วครับตอนที่เดินเข้ามาข้างในอ่ะผมก็ถามพ่อค้าแม่ค้าแม่แม่แถวเนี้ยว่ารู้จักเรือสุขสำราญรู้จักพี่ซันไหมที่เราจะมานั่งเรือไฟฟ้ากันปรากฏ ชาวบ้านแถวเนี้ยยังไม่มีใครรู้จักเลยนะ ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันตอนนี้เดี๋ยวรอพี่ซันเอาเรือสุขสำราญมารับเรานะครับ ก่อนอื่นสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่ซันสวัสดีครับพี่ซันแนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมซันนะครับศิระลีปิพัฒนวิทย์นะครับ
อืมครับ
อาชีพหลักเนี่ยคือการเลี้ยงลูก
อืม
ส่วนเรือที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับ ก็เป็นเรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ทำเป็นงานอดิเรกนะครับ
อืม
ช่วงที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์
อาชีพหลักคือเลี้ยงลูกทำไมเราถึงใช้คำว่าอาชีพหลักครับพี่
ใช่ครับ ครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยผมทำงานประจำเราไม่อยากจะจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงลูกเรา
อืม
ลูกของเราเราควรจะเลี้ยงเองอันนี้เป็นความ
อ่า ตั้งใจเลย
ความตั้งใจร่วมกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ดังนั้น งานอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
อืม
ภารกิจหลักเราคือเลี้ยงลูก ไม่งั้นถ้าถ้าเราไม่ concentrate เรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยเรามัวแต่ไปคิดเรื่องจะหารายได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยบอกทุกคนว่าเฮ้ยอาชีพหลักเราคือตอนนี้คือการเลี้ยงลูก
เท่มากโอเคเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วผมว่าถ้าไม่ได้ลงเรือเนี่ยมันอาจจะสัมผัสไม่ได้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงซึ่งวันนี้พี่ซันเขาได้มีการนัดกลุ่มอาจารย์จากโรงเรียนสวนกุหลาบซึ่งพี่ซันเป็นศิษย์เก่า
ครับผม
จะพานำเที่ยววันนี้เลยที่ขอติดสอยห้อยตามหนึ่งวันไปกับพวกอาจารย์ได้ให้พี่ซันเป็นคนนำเที่ยวด้วยวันนี้รบกวนหน่อยนะครับพี่
อ่า ครับผมยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวเรา ลงเรือกัน
ตรงนี้วัดไซใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือตำหนักทองพระเจ้าเสือครับ
อ๋อ
อาจารย์ดูอเจ้ากันไหมครับอ่าพระ
อ๋อ
ไม้ด้วยจากอยุธยากว่าจะไปท่านท่านมาแถวนี้ท่านชอบไปยิงนกตกปลาแถวโคกขามใช่ไหมครับอ่าก็ต้องมีจุดแวะ
ตอนนี้นะครับเรานั่งเรือมาสักพักจะมาถึงจุดไฮไลท์ที่พี่ซันจะพานักท่องเที่ยวมาดูก็คือพระใหญ่ด้านหลังของเรานะครับพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับที่มีความสูงกว่า หกสิบเก้า เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก ยี่สิบ ชั้นที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเราพี่ซันในขณะที่นั่งไปเรื่อยๆพี่ซันที่เติบโตมากับลำคลองเส้นนี้ก็เล่าให้เราฟังถึงประวัติศาสตร์ว่าตอนเด็กๆที่นี่เป็นยังไงมีเรื่องราวอะไรบ้างย้อนกลับไปสมัยในอดีตจุดเริ่มต้นเป็นยังไงก็ทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับเส้นคลองแห่งนี้แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่พี่ซันได้เล่าให้เราฟังครับ บรรยากาศดีมาก เรามานั่งในเรือกันแล้วนะครับตะกี้ผมเห็นพี่ซันมีใช้รีโมทบังคับวิทยุด้วย
ใช่ฮะคือพอทุกอย่างมันเป็นไฟฟ้าครับ
ครับ
จากเครื่องยนต์กลไก mechanic เนี่ยมันก็กลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์พอเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะทำรีโมทเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายและราคาถูกแล้วไม่แพงแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ
อ่าผมก็ใช้รีโมทโดรนธรรมดาเนี่ย
คือเราแปลงมาจากโดรนเหรอครับ
อ่าอันนี้ใช่นี่คืออะไหล่ของโดรนเลยฮะ
อ๋อขออนุญาตขอขอดูได้ไหมครับนี่ทุกคนการบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังได้เหมือนกันหมดเลย
อ่าครับผม ได้เหมือนกันหมดครับ
ทีนี้แนะนำอุปกรณ์ในเรือหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมก็นอกจากรีโมทแล้วก็กลไกบังคับอะไรพวกเนี้ย
อืมผมเห็นมีแบบ แก้วน้ำปิ่นโตเอามาด้วย
อ่าใช่ คือเนี่ยเรามีตู้เย็นในตู้เย็นเนี่ยมี
นี่มีตู้เย็นนะ
เป็นน้ำแบบคืนขวดอะนะครับอ่าใช่มีแก้วมีปิ่นโตมีจุดล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำเย็นๆอ๋ อ ครับ
ที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเรามาชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติแต่ว่าเราไม่ได้สร้างผลกระทบสะเทือนให้กับธรรมชาติเลย
อืม อืม อืม
อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหมันจะเต็มอิ่มที่สุดละ
ใช่
โดยความคาดหวังสุดท้ายเนี่ยผมหวังว่าเขาจะประทับใจกับคลอง
อืม
ประทับใจกับระบบนิเวศแบบเนี้ยแล้วเราจะได้มาช่วยกันรักษาทุกๆเดือนนะเราจะเปิดรับล่วงหน้าแค่เดือนเดียว
อืม อืม
สมมติตอนนี้เราเดือนกุมภาเราก็จะไปรับเดือนมีนาอะไรแบบนี้ครับ
อืมจะไม่มี
อ่าไม่ไม่รับไกลๆใช่เพราะอย่างที่บอกอาชีพหลักของผมคือการเลี้ยงลูก
ถึงมิถุนาไม่มีอืม ครับ
ก็เลยก็เลยรับล่วงหน้าแค่เดือนเดียวเราจะได้วางแผนชีวิตครอบครัวก่อนแล้วค่อยมาวางแผนรับเรือ
อืม อืม อืม
อ่า เรือใหญ่ๆเท่านั้น เดิมเนี่ยเรือลำนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า convert เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยบริษัทเยอรมันแนะนำว่าต้องใส่มอเตอร์ ห้าสิบ กิโลวัตต์
สำหรับเราเราจำเป็นต้องไปเสียบปลั๊กชาร์จแบตไหมครับ
ที่ผมกำลังจะเผยไตว่าผมวิ่งได้ทั้งวันได้ยังไงเพราะผมมีหลังคาโซลาร์เซลล์
อืม
หลังคาโซลาร์เซลล์เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานให้กับเรือลำนี้
ทั้งวัน
ทั้งวันตราบใดที่ยังมีแดดแบบนี้เราก็วิ่งไปได้เรื่อยๆ
แสดงว่าเรือเราเนี่ยใช้แต่พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว
เออเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เรือลำนี้เนี่ยจริงๆแล้วเครื่องยนต์เดิมยังอยู่
อืม
เรายังมีเครื่องดีเซลอยู่ใต้นี้ครับ
เผื่อไว้เป็นฉุกเฉิน
อ่า อ่าใช่เผื่อฉุกเฉินการที่เราเก็บเครื่องมันอยู่ไว้แบบนี้ทำให้เราลด
อืม
cost ได้อีกแล้วมันก็ทำให้เราอุ่นใจ
อืม
กล้าที่จะใช้ไฟไปจนถึงฟ้ามงฟ้ามืดก็ยังวิ่งต่อได้เพราะว่า
อืม อ๋ อ
มีปัญหายังไงเราสตาร์ทเครื่องได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
และตัวเครื่องยนต์นี้เองเนี่ยมันเป็น generator ได้ด้วยดังนั้นผมเลยบอกว่าเราไม่ได้ใช้แสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
แต่ว่าในในทริปปกติทั่วไปอย่างเงี้ยวิ่งระยะสั้น one day trip อย่างเงี้ยคือแสงแดดอย่างเดียวก็พอ
อืมใช้แสง โอ้โห
อ่า
สุดยอดเลยอ่ะทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามพี่ซันมากๆเลยความฝันสูงสุดที่พี่ซันอยากจะเห็นในอนาคตในบริเวณริมคลองที่เราโตมาก็ได้พี่เป็นยังไงครับ
อืม ผมอยากให้คนกลับมาใช้วิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอ่าคือที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามกันตัวเราเองอ่ะออกไปจากธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ว่าเราจะทำตัวเองไกลจากธรรมชาติมากแค่ไหนอ่ะ อย่าลืมว่าเราอยู่บนโลกใบเดียวกันนี่คือบ้านทั้งทั้งหลังของพวกเราทั้งหมด
ใช่ อืม
เอ่อไม่ว่าใครจะทำอะไรยังไงสร้างปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วผลกรรมเนี่ยมันหมุนเวียนกลับมาเสมอ
อืม
ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมา connect กับธรรมชาติดูความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มองแค่มนุษย์
อืม
คุณภาพชีวิตที่ดีมันหมายถึงว่าทุกชีวิตจะต้องเติบโตไปด้วยกันได้
อืม
ดังนั้นทำเท่าที่เราไหวแต่ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่อืม
เพราะว่าผมทำมันจนชินแล้ว
ครับ
ก็เท่านั้นเองไม่ไม่ได้ลำบากแต่ว่าผมเนี่ยเรามองอีกมุมหนึ่งเนาะ
อืม
ความลำบากของแต่ละคนจริงๆแล้วบางทีมันอาจเป็นแค่ความไม่เคยชิน
ใช่ ลองทำให้มันเคยชินเนาะ
ดังนั้นเริ่มต้นทีละนิดทำขยับไปเรื่อยๆเราจะทำได้ครับ
ครับผม การที่ผมได้ไปนั่งเรือวันนี้กับพี่ซันถามว่าผมได้ได้รู้อะไรมากขึ้นบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการนั่งเรือเที่ยวดูชีวิตชุมชนดูธรรมชาติที่เคยสวยงามแต่ผมเชื่อว่าบางทีอ่ะถ้าเราหันมาช่วยกันดูแลโลกของเราอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆง่ายๆบางครั้งมันอาจจะเป็นเหมือนแรงกระเพื่อมเล็กๆที่ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเพราะโลกใบนี้มันจะสวยงามไม่ได้ด้วยมือคนใดคนหนึ่งแต่มันน่าอยู่และสวยงามขึ้นเพราะความร่วมมือของพวกเราทุกคนและนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ซันในการนั่งเรือไฟฟ้าสุขสำราญในวันนี้ครับ